ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านผัดไทยบางสะแกเจ้าเก่า อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ตลาดพลู
ร้านลูกชายสูตรดั้งเดิม
เขาติดป้ายไว้ด้วยนะว่าไม่ใส่ผงชูรสนะครับผม
ไม่ ใช่ ใช่
ร้านนี้เคยมากินรอบนึงแล้ว
เรา
อันนี้เป็นรอบที่สองนะครับแล้วก็
เราสั่งแอลเอ ใช่ไหม
เที่ยวนี้เราสั่งไปจะเป็นผัดไทย แอล เอ กับของแม่เป็นผัดไทยกุ้ง อันนี้ถ้าเราแบบเงยกล้องขึ้นไปก็จะเป็นใต้สะพานตรงนี้นะ เนี่ย อยู่ใต้สะพานที่ทางที่จะไปฝั่งนู้นก็คือ เดอะมอลล์ท่าพระ ก็ไปทางนู้นก็คือไปเพชรเกษมนะครับผม ก็นี่อยู่ตรงนี้ได้โต๊ะนั่งแล้ว ซ่อมจากเมื่อวานที่เรามาตลาดพลูแล้วร้านผัดไทยปิด ส่วนวันนี้ร้านผัดไทยเปิดแล้วก็ได้มากินแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวรอเมนูสักครู่นะครับผม ว่าหน้าตาของผัดไทยจะเป็นอย่างไร อันนี้นะฮะผัดไทย แอล เอ
ก็ได้จ้ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ก็จะเป็นผัดไทยที่ใส่เบคอนนะครับผม นี่เขาให้ผักเครื่องเคียงมาด้วยอยู่ตรงนี้
เออ
นี่
น้องแทนจะติดแม่ไม่เห็นแม่
อันนี้ผัดไทยกุ้ง
ตรงไหมเนี่ย ทำไมมันตรงไหมอ่ะอ้าวใช่ใช่ผัดไทย
กุ้งใช่ไหม <laughs> กุ้งผัดไทยกุ้งนะครับ อันนี้ของคุณแม่
จานใหญ่มากวันนี้ทำไมจานใหญ่
ชามใหญ่มาก กินได้ สำหรับผัดไทยที่แทนได้ไปรับประทานมาในวันนี้นะครับ ก็ถือว่ารสชาติโอเคเลยทีเดียวนะครับ รสชาติกลมกล่อมแล้วก็หอมมะขามมากๆ ถือว่าเป็นผัดไทยโบราณที่รสชาติโอเคเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ถั่วลิสงของเจ้านี้เนี่ยหอมมากเลยทีเดียวนะครับ แต่จากที่แทนเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เมื่อวานไปมาหนึ่งรอบแล้ว แต่ก็คือร้านปิดก่อน ก็สังเกตได้ว่าร้านน่าจะเปิดขายในช่วงสายๆนะครับ จนถึงช่วงประมาณบ่ายแก่ๆก็น่าจะเก็บแล้ว แล้วก็จากที่ระหว่างที่นั่งรับประทานอยู่ก็มีลูกค้ามากินอยู่เรื่อยๆนะครับผม ใครแวะเวียนผ่านไปแถวย่านตลาดพลูก็ลองไปรับประทานดูก็ได้นะครับ ของกินเยอะมาก ขนมก็เยอะมากนะครับผม หรือว่ามีร้านไหนที่แนะนำก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ท้ายที่สุดนี้แล้วรับชมคลิปแทนแล้วก็ถ้าถูกใจก็กดถูกใจได้นะครับผม หรือว่าจะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแทนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย